ำไม
ก็เพราะว่าทุกวันเนี่ยบ้านเรามันอันตรายโจรขโมยมันเยอะพี่เลยต้อง
เออ หนู
พี่
แต่งตัวเป็นผู้ชาย
หนู
เดี๋ยว
จ๊ะ
หนูหันหลังมานี่นิดนึงไหมครับ
อะไรจ๊ะ
ให้ทำไมต้องให้กูไปอยู่ตรงนั้นด้วย
เอ็ม ซี ลุงฟ้า
รู้สึกว่ากลิ่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อย่าเผลอตดนะพี่เหม็นนะ
โอ้ถึงวัดแล้ว
หายใจออกไหมเนี่ย
หายใจออกสิ
แน่มันยังไม่เอาออกมาอีก
แล้วคิด
ถึงแล้วถึงแล้วตามพี่มาตาม
กูว่าก้านคอมึงต้องไปอยู่ในง่ามตูดแน่
พี่เข้าไปดูก่อนนะ
ตายแล้วหลวงพ่อ
ทิ้งไว้
ดูสิหลวงพ่อช่างสง่างามอะไรขนาดนั้น
แอบแอบแอบ
สง่างาม
เออ รออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มาพี่ไปทำความสะอาดข้างในก่อน
จ้ะ ทำความสะอาดให้ก่อนนะพี่นะแล้วเรียกฉันนะ
โอ้ ตายตายตายจ้า โอ้ยทำไมเป็นลมขนาดนี้ สาธุสาธุสาธุหลวงพ่อ ตายแล้วสงสัยว่าไม่ค่อยมีคนมาทำบุญดูสิหลวงพ่อเก่าเก่า ไม่ได้แล้วแม่ใกล้จะถึงวันสงกรานต์พอดีเลยเดี๋ยวส่งน้ำพระก่อน เราจะได้ร่มเย็นเป็นสุขเนาะสาธุหลวงพ่อ ขอให้ดูร่มเย็นเป็นสุขนะคะ น้ำพระส่งน้ำพระ
น้ำเย็นควันขึ้นเลย
เรียบร้อยแล้ว โอ้ยหลวงพ่อวัดนี้หน้าหมองหมอง เฮ้อเดี๋ยวนะ ล้างหน้าซะหน่อย สดใสขึ้นแล้ว โอ้โหถ้าไม่ได้เรานี่พระวัดนี้ฝุ่นจับ วู้ ดูหน้ามองๆเดี๋ยวทาแป้งให้พระหน่อยแม่เขาบอกว่าทาแป้งให้พระเราจะได้เกิดมาสวยๆ
โอ้โห
อ่ะแย่แล้วค่ะนี่ ฟองน้ำพับก็ไม่ได้เอามา
ไอ้แสน
เอายังไงวะเนี่ยกู
ไอ้แสน แป้งเย็นกูลืมตาไม่ได้
เดี๋ยวพับหน้าก่อนนะคะ มีใครเห็นไหมวะ ไม่ได้พับมาด้วย เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
โอ้โห นี่ปัดชะออนให้ด้วย
อีเหี้ยนี่มาจากไหนวะเนี่ย
โอ้
ข้าวมาอาหารครบแล้วเจ้าคะ
โหมีปัดชะออนด้วย นั่งเลยมึงจะหนีไปไหน
จุดธูปจุดเทียนให้น้องก่อนน้องเข้ามาจะได้ไหว้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเห็นมึงอย่ากึ่งกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร เห็นกูแกงฟักเข้ามาหน่อยเลยหยิบฟักเข้าปากเลยแม่ เห็นแต่ฟักแต่ไม่เห็นหมูไม่รู้ใครแม่งกินหมดวะ หลวงพ่อ หนูยังไม่ถวายเลยเอาข้าวมาก่อน โอ้ ไปไหนล่ะ
นั่ง นั่ง
ยังไม่ทันถวายเลยยัดหาซะแล้วรอก่อน เออ หิวมาจากไหนแล้วมึงเหรอฮะ กับข้าวเขาก็ให้เยอะแยะข้าวต้มข้าวต้มน่ะ ตักมาไม่เห็นหมูเลยแม่เห็นแต่ข้าว
เฮ้ย
อย่าละอย่าละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห หลักฐานคาปากเลย บอกว่ายังไม่ถวายกิน ยังกิน ยังไม่ถวายเลย เธอไม่ได้ออกมา เดี๋ยวเพิ่งฉัน ใจร้อนเป็นฟืนเป็นไฟพระเนี่ย
เออเรื่องนี้เรื่องนี้กูไม่เกี่ยวนะทุกอย่างอะมุกมันหมดเลยนะ
คุณพ่อคุณแม่เจ้าขางวดนี้ใครอยากได้เลขเด็ดนะคะมาขอก็หลวงพ่อเลยองค์นี้เด็ดมากเลยค่ะเมื่อวานนี้
นี่วะ
เป็นไร อยู่เฉยแม่งเป็น ไปไหนมาทางไหนเขาก็บอกว่าองค์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์แท้แท้
นั่งไว้เร็วนั่งไว้
มาขอกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะทางวัดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แท้แท้
นั่งไว้
ร้อนร้อนร้อน เฮ้ย ดีนะว่าพระพุทธรูปนี่เป็นเนื้อสำริดโดนความร้อนไม่ค่อยจะเป็นอะไร อู้ที่ปักธูปปักเทียนก็ไม่มี หาก่อน อ้าวเดี๋ยวเขาไม่เห็นมาออกมา เขาไม่เห็นหน้าอยู่เฉยๆเลย อ่ะ จุกจิกจุกจิก อยู่เฉยๆ
อดทนไว้
โอ้ยสงสัยลมจะแรงว่ะ
ไอ้แขนกูไม่กินแล้ว
อดทนไว้
โอ้ลุยขยันจุด
ลมแรงลมแรง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ร้อนกันเลยเนี่ย
อ้าวอ๋อ อ้าว
ว้ายปักเทียนไว้อ่ะ
เฮ้ยแม่มามากูไปหาหมอที่ เอาไอ้เหี้ยนี่ออกจากวัดที่
เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ไอ้เบออะไรเนี่ย เขาจะไหว้คนพ่อคนแม่มันเยอะขนาดนี้
บนเอาไว้จุดธูปไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
โอ้ยเหี้ยไม่เอาแล้ว
แต่ว่ากูหาเจอแค่นี้ก็เลยเอามาแค่นี้
อ๋อ
โอ๊ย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 
อ๋อ อ๋อ
โอ๊ยถูกไม่เสมอกันบ้าง
ตายมึงตาย
โอ้โห โอ้โห ขอดอกเดียวได้ไหมอะ
ว่าใครใครมาไล่ยุงวะ ควันจะไล่ยุงวะ
ถือไว้มึงถือไว้นี่ไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่ว่าก่อนนะพี่ว่าก่อนนะ
เดี๋ยวเขาจับได้
จ้ะ
สาธุ อุ้ย ยังไม่ทันไหว้เลยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยพระองค์นี้
ฮัมพองฮัมพอง
อะไรขาพองเหรอ
สาธุสาธุหลวงพ่อ
ฮัมฮัมพอง
สาธุ
นี่ไว้
อยู่เฉยๆสินิ่งๆเราต้องอดทน
เอาทำไม
โอ้ยแม่เอ้ยพ่อแม่ฉันนะมาขอหวยได้กันไปไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวโอ้แสบตาวะ เมื่อวานนี้ฉันมาขอหลวงพ่อให้เลยสองตัว
หวย
ลูกหมา เอาไปเลี้ยงอยู่หลังบ้านเหรอ ไม่ใช่มันเกิดใครเปล่าทำไมเล่า ยังไม่ถึงมันเกิดใครเลย เออ โอ้ยวัดนี้อนาถาเนาะที่ปักธูปปักเทียนก็ไม่มี ปักตรงไหนดีวะนะ
เฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่
ว้ายว้ายมึงดูเหี้ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย เหลืออย่างสุดท้ายคุณหนู
มึงมึงจะปล่อยลง
จ้าพี่
ขาดไม่ได้
ไอ้ที่ผาย
ปิดทอง
อะไรอ่ะ แล้วปิดทอง
เป็นไรอะ
นิ่งไว้
ยุกกิ๊กยุกกิ๊กอยู่เฉย
โอ้โห
ปิดทองอย่างสุดท้าย
แหม
แล้วปิดทองเหรอ
แหม แหมดูบุหรี่เป็นเจ้าพ่อกวนอูเลยนะ โอ้ยดูเป็นร้อยมวนเลย
ก็บอกว่าให้ปิดทองแล้วแปะที่หน้าผากเราจะได้มีเมตตามหานิยมเดี๋ยวพี่เล็งก่อนนะ
อ๋อ เรียงดีๆพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เล็งเฮ้ย
ไม่แม่นว่ะเอาใหม่เอาใหม่
โดนไหม
มันไม่โดนแล้วสิ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เย้เข้าเป้าแล้ว
เก่งมากแม่นมากเลย
ไหนตุ๊กตา ตุ๊กตาอยู่ไหนอ๋อไม่ใช่ นึกว่าปลาโป่ง
โอ้ยแปะทองแจ๋วจัด
แปะที่ปากแปะที่ปากวาจาจะได้ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน เออ แม่งหลบทันหลบทัน หลบทันเหรอหลบทันเหรอ แม่นไหมแม่นไหม
โอ้โหแม่
แม่นว่า
แล้วแปะโดนด้วย
แปะที่ตาตาเราจะได้สว่างสว่าง
โอ้โห
ทำไมแม่นขนาดนี้
แปะที่ตาได้สว่าง
ว้า พ่อหนูขอโทษไปแปะโดนพ่อซะแล้ว เอาไป
โอ้
เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วเหรอพี่
เสร็จแล้วเข้าไปเลย
มึงนี่ไว้ โอ้โหแม่งของจริง
เข้าไปเลยจ้ะ
เดี๋ยว ให้ฉันบูชาบ้างนะ
โอเคจัดไปพี่ไว้ให้แล้ว แปะทองไหมแปะทองไหม
ไม่เอาดีกว่า
อยู่เฉย สวยจัง
สาธุ ข้าแต่เทวรูปอันศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้
บอกว่ายังไม่ถวายยังไม่ถวาย
ลูก มีชื่อว่าสร้อย
ถวายให้เขาท่องนะโมก่อน ท่องนะโมก่อนค่อยกิน อะไรเนี่ยอะไรใครเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว บอกว่าอย่าเพิ่ง เข้ามา หาย บ้านที่เหมือนขนมต้มเหมือนเดิมนั่นแหละ อันนี้ของฝากลุงฟ้า
ไม่ไม่เอา โอ้แฟน แฟนคลับกูตัวยงเลยเนี่ย ให้เล่นยังไงรูป ให้เล่นยังไงรูปฉันก็ไม่หลุดจากตูดมันไปแน่
หนีบเอาไว้จ้ะ
ดีมากแล้ว โอ้คอกูอยู่ตรงตูดพอดีไปเลย
สาธุ
สาธุ
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้
อุ้ยมือเปื้อน
ลูกมีชื่อว่าสร้อย ตั้งแต่สร้อยคนนี้เกิดมาไม่เคยได้พบความรักดีๆกับเขาเลย ถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงดลบันดาลให้สร้อยคนนี้ได้พบกับเนื้อคู่ด้วยเถิดสา
สาธุฉันนี่แหละจ้ะเนื้อคู่เธอเฮ้ยเธอเธอกลับมาก่อนเธอเฮ้ยเธอกลับมาก่อน
โอ้ยตกใจครับอยู่ไม่ได้แล้ว